ขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่ครับ และเราจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้ถ่าย 2PM ของเรานะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เตรียมกล้องกันไว้ให้ดีนะฮะและนี่คือ 2PM นะครับ อย่าลืมนะฮะสำหรับ 2PM ของเรา
ใช่ค่ะ
สำหรับพรุ่งนี้จะมีคอนเสิร์ต World Tour Go Crazy นะครับในเวลา 6 โมงเย็นด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้บัตรหายากมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ และแน่นอนนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆคนมากๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่สื่อมวลชนนะครับเก็บภาพความประทับใจเอาไว้ค่ะ
โอเคฮะเราเชิญ 2PM ของเราไปนั่งที่ได้เลยนะครับ
เชิญเลยดีกว่านะคะเชิญค่ะ
ครับ